สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พานักเรียนมารับทุนนะครับ นักเรียนเรียนดีแต่ยากจนกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลนะครับ ท่านชัยวุฒินะครับ ธนาคมานุสรณ์นะครับ ที่เทศบาลอำเภอแก่งคอยนะครับจังหวัดสระบุรีครับไปขอไปชมสภาพ บรรยากาศของงานครับไปดูด้วยกันครับ เพื่อนๆโอ้โหคนมาเยอะมากมายนะครับ แต่ก็ผ่านการตรวจคัดกรองโควิดมาทุกคนนะครับ นี่ครับท่านชัยวุฒิ ธนาคมานุสรณ์นะครับ รัฐมนตรี ของเรานะครับ มาเยี่ยมเยียนนะครับ มาลงพื้นที่ที่จังหวัดสระบุรีของเรานะครับ วันนี้นะครับ ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่มากหน้าหลายตานะครับ มาลงพื้นที่ นะครับ ให้การดูแลนะครับ สอบถามข้อมูลต่างๆ มอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนะครับ ลงพื้นที่ประชาคม นะครับ ประชุมสภาในเทศบาลต่างๆ รวมทั้งมาเปิดนะครับ ศูนย์ดิจิทัลนะครับของ อำเภอแก่งคอยด้วยนะครับ ในวันนี้ครับ ก็เป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจและชื่นอกชื่นใจของพี่น้องประชาชนชาวสระบุรีนะครับ
สร้างประโยชน์กับพี่น้องประชาชนตลอดไปครับขอบคุณมากครับ
ที่ รัฐมนตรีผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านนะครับ ได้ให้ความสำคัญนะครับ
ค่ะ ขอขอบพระคุณท่านชัยวุฒิ
มาดูงานนะครับมา
ธนาคมานุสรณ์นะคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมพร้อมคณะเป็นอย่างสูงนะคะ
บรรยากาศของ พี่น้องชาวสระบุรีนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องชาวแก่งคอยนะครับ
ซึ่งลำดับต่อไปจะเป็นในส่วนของการถ่ายภาพนะคะ
ตั้งแต่รองผู้ว่าทั้งนายอำเภอนะครับหัวหน้าส่วนต่างๆท่านสส
เซตถ่ายภาพจะมีด้วยกันดังนี้นะคะดิฉันขออนุญาต
มาร่วมต้อนรับนะครับ แล้วก็ ร่วมพัฒนา นะครับ ประชุมเพื่อพัฒนาพื้นที่ด้วยกันนะครับ วันนี้ก็เป็นที่ชื่นมื่นนะครับ ของพี่น้องชาวสระบุรีเป็นอย่างมากนะครับ ผมก็ได้พานักเรียนมา4คนพร้อมกับคุณครูท่านหนึ่งนะครับ หลายๆโรงเรียนได้รับทุนนะครับ ทั่วทั้ง อำเภอ4อำเภอ5อำเภอนะครับ ของสปเขต2ของเรานะครับ ต่อไปไปดูนะครับว่าชาวบ้านนั้นนำอะไรมาโชว์บ้างนี่ครับเป็นงานฝีมือนะครับ งาน สานตะกร้างานทำไม้กวาดนะครับ แต่ละแหล่งชุมชนก็จะมี วัฒนธรรมที่หลากหลายนะครับ ไปดูครับของสวยๆงามครับ นะครับตะกร้าหวายเทียมนะครับน่าจะเป็นพลาสติกเนาะสานนะครับ สวยนะครับ สวยมากๆฝีมือนะครับ ไม่ธรรมดาเลยครับ นี่ครับ งานทำดอกไม้ก็มีนะครับ ตะกร้าเชือกฟางนะครับ อันนี้ นี่ทำมาจากเชือกฟางนะครับทำได้สวยขนาดนี้ นี่นะครับ เทศบาลเมืองแก่งคอยศูนย์พัฒนา อันนี้ตะกร้าหวายเทียมนะครับ เท่าที่ดูแล้วน่าจะเป็นพลาสติกนะครับ โอ้โห อย่างเรานี่มองไม่ออกเลยนะครับ ว่าเป็นหวายจริงหรือหวายเทียมนะครับ สวยมากๆนะครับ เป็น สิ่งของเนาะที่ซื้อฝากกันได้สวยงามนี่ครับเป็นงานดอกไม้นะครับ อันนี้ได้สอบถามคุณลุงที่เป็นช่างฝีมือแล้วบอกว่าอันนี้พวงมาลัยอะไรเนี่ยขายเป็นคู่คู่ละ500เองนะครับ ไม่แพง เหมาะที่จะไปตั้งนะครับในตู้หมู่บูชาอะไรก็ได้นะครับ จัดดอกไม้ได้สวยเป็นงานดอกไม้สดนะครับ ดอกไม้สดดอกไม้พลาสติกก็มีนะครับ
เดี๋ยวพอหมดงานแล้วเดี๋ยวพอเสร็จแล้ว
แล้วแต่ชอบนะครับ ดูครับดูผ่านพุ่มผ่านสักการะนะครับ
แจก
สวยมากๆเลย นะครับนี่พวงมาลัยนะครับ อันนี้เหมือน
สวยมากเลยนะครับ
พวงมาลัยงานแต่งพวงมาลัยมงคลนะครับนะพวงมาลัยกรก็มีนะครับ
สวยมากเลย สวยไหมครับสวยครับ ถูกด้วยสวยไม่ว่าอย่างเงี้ย
ดูครับฝีมือนะครับสุดยอดเลย
วันเกิดปีใหม่ของขวัญวันเกิดวันอะไรพวกนี้นะ
นี่เป็นดอกไม้สด นี่ครับคุณลุงนะครับลุงที่
โอ้โหมีคุณค่า
เป็นแกนนำนะครับกลุ่มนี้นะครับ
เขาไม่ไปตั้งทิ้งแน่เขาขึ้นบูชาแน่เห็นเรา
ในการทำสวยมากๆนะครับ
3-4 ปีอยู่ได้ ไม่ต้องกลัวของเรา
ได้ขออนุญาตท่านถ่ายนะครับ
เนี่ยคู่ละ 500อย่างเงี้ย
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากๆรับการรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับwangkham family ด้วยครับ สวัสดีครับ